ดีค่ะ วันนี้ดอกเข้าพรรษาออกอีกช่อแล้วนะคะ สีสวยงามค่ะ เป็นดอกไม้ที่พิเศษมากๆเลย เพราะว่าจะออกดอกช่วงเข้าพรรษาจริงๆค่ะ พอหลังจากออกพรรษาแล้วก็จะค่อยๆร่วงโรยแล้วก็ตายนะคะ ก็จะเก็บไว้แล้วก็พอถึงเข้าพรรษาปีหน้าเขาก็จะออกดอกอีกครั้งค่ะ ดูสิคะสวยค่ะ บางตำราหรือบางที่ก็จะเรียกว่าพญาหงส์เหินนะคะ สังเกตไหมคะจะให้ดูว่าเหมือนหงส์มากเลยค่ะ นี่ค่ะ หงส์เหินค่ะ แล้วแต่จะเรียกนะคะหนึ่งช่อเนี่ยจะมีสองอย่างคือมีกลีบ ตรงนี้น่าจะเป็นกลีบใบนะคะ แต่ว่ามันออกสีสวยกลายเป็นคนก็เลยเป็นดอกนะคะ ไม่แน่ใจ แล้วก็ส่วนที่เป็นหงส์ ส่วนที่เป็นหงส์ก็จะสวยมากๆ ดูตัวนี้แล้วกัน มาชมหงส์ตัวนี้แล้วกัน นี่ค่ะ หงส์เหินสวยมากๆค่ะ